สวัสดีค่ะ techyladygogo ค่ะ เมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่เรียกว่า Beauty Box Boom นะคะ ก็คือปีเดียวเนี่ยมี Beauty Box เปิดตัวมาถึง หก กล่อง หก เจ้าเลยนะคะ วันนี้โกโก้ก็จะมี Beauty Box อีกกล่องหนึ่งมาแนะนำนะคะ เป็นกล่องที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะคะ กล่องนี้คือ PETITE DE BELLE นะคะ PETITE DE BELLE แปลว่า Little Beauty นะคะ เป็นภาษาฝรั่งเศส ก็คือความงามชิ้นเล็กๆนั่นเองนะคะ ก็เป็นคอนเซปต์ของกล่องของเขาก็คือว่าในกล่อง PETITE DE BELLE เนี่ยก็จะมีผลิตภัณฑ์ความงามนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Hair Care Skin Care Makeup เนี่ยบรรจุมา ห้า ชิ้นเป็นขนาดทดลองหรือว่าขนาดเดินทางนะคะ ซึ่งจุดเด่นของกล่อง PETITE DE BELLE เนี่ยก็คือเขาจะมีผลิตภัณฑ์ที่เป็น Counter Brand หรือแบรนด์ระดับโลกทั้งหมดค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับกล่องกล่องนี้เพิ่มเติมกันนะคะ PETITE DE BELLE นะคะก็จะถูกส่งมาด้วยพัสดุ อี เอ็ม เอส นะคะ โดยที่เป็นกล่องสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านในก็จะเป็นกล่องอีกชั้นหนึ่งค่ะ กล่องเป็นแบบเปิดด้านบนนะคะ เป็นกล่องกระดาษสีชมพู ด้านล่างเป็นสีดำ ตรงกลางเป็นโลโก้คล้ายๆดอกกุหลาบนะคะ PETITE DE BELLE เปิดฝากล่องด้านบนขึ้นมาก็จะพบกับ Welcome Card นะคะ เดือนนี้เป็นเดือนกุมภาพันธ์ธีมของเขาก็จะเป็นสีชมพูเป็นเดือนแห่งความรักอะค่ะ เป็นรูปดอกไม้นะคะ แล้วก็มีเกสรเป็นเพชรค่ะ PETITE DE BELLE February's Box Romancing Valentine's Box with Love มอบมนต์เสน่ห์ความงามให้คุณพร้อมรับมือในคืนวันอันแสนโรแมนติกนะคะ ด้านหลังก็จะมีคำทักทายเปิดตัวใหม่ แล้วก็ด้านในก็จะมีรายละเอียดผลิตภัณฑ์นะคะ การ์ดจะเป็นออกสีสีแต่ว่านิ่มๆหน่อยนะคะ ไม่แข็งมาก ด้านในก็จะมีผลิตภัณฑ์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละชิ้นค่ะ ชิ้นแรกเป็นของ LANCOME นะคะ Two Minute Aura สัมผัสประสบการณ์ใหม่ล่าสุดจาก LANCOME เพียง สอง นาทีผิวเปล่งปลั่งประกาย ดุจเติมออร่าให้กับผิวนะคะ ด้านในก็จะเป็นผลิตภัณฑ์แบบซองให้ทดลองนะคะ มีทั้งหมด สาม ชิ้น ชิ้นแรกก็จะเป็น Genifique Youth Activator ความอ่อนเยาว์อยู่ภายในยีนนะคะ เป็นเซรั่มที่สามารถไปปรับการทำงานของยีนให้ทำงานเหมือนสมัยเราวัยเยาว์นะคะ ชิ้นที่สองเป็น ยู วี Expert Skin Protector เป็นครีมกันแดดที่ขายดีที่สุดในเอเชียนะคะ ปกป้องผิวจากแสงแดดและมลภาวะ อันนี้เป็นกันแดดมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกนะคะ สามารถกันแดดได้ถึง สิบสอง ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายในแผ่นพับอันนี้ก็จะเป็น LANCOME Teint Miracle Light Creator นะคะ เป็นรองพื้นที่ รังสรรค์ผิวเปล่งประกายดุจออร่านะคะ มีสารสกัดจากดอกกุหลาบทำให้ผิวชุ่มชื้นยาวนานถึง สิบแปด ชั่วโมงค่ะ ก็เป็นแผ่นพับแบบนี้นะคะ ชิ้นที่สองจาก LANCOME ก็จะเป็นเป็นมาสก์นะคะ LANCOME Genifique Youth Activating Second Skin Mask Second Skin คือแบบเหมือนกับผิวที่สองของเรานะคะ เนื้อเนื้อมาสก์เนี่ยจะเป็น แผ่นชนิดทำจากไบโอเซลลูโลสค่ะ มันจะโอบกระชับผิวได้เหมือนกับผิวที่สองของเรา แล้วก็ช่วยให้เซรั่มเนี่ยนะคะ เข้าไปบำรุงฟื้นฟูสภาพผิวได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ ก็ใช้มาสก์ทิ้งไว้ ยี่สิบ นาที ไม่ต้องล้างออกนะคะ แล้วก็นวดลงไปเลย ได้มาเป็นหลุมๆแบบนี้ทั้งหมด สี่ หลุมนะคะ หลุมละ หนึ่ง มิลลิลิตร ค่ะ ชิ้นต่อไปจาก LANCOME ก็เป็นตัวนี้นะคะ LANCOME Blanc Expert Derm Crystal Crystal Brightness Activating Essence ค่ะ เป็น Essence ขนาด ห้ามิลลิลิตร นะคะ ช่วยลดเลือนจุดด่างดำ สลายเมลานินในผิวนะคะ ก็จะเป็น Essence ที่เนื้อเบา ใส ใส เบาเหลว สบายผิวมากเลยนะคะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆ เหมือนมีแอลกอฮอล์นิดๆ แต่ว่าซึมเร็วมากค่ะ ของ LANCOME ก็มีทั้งหมด สาม ชิ้นนะคะ มาดูแบรนด์ต่อไปบ้างเป็นของ CLINIQUE ค่ะ โอ้ยน่ารักมากเลยค่ะ CLINIQUE Happy Perfume Spray นะคะ เป็นสเปรย์น้ำหอมที่มีกลิ่นอายของความสุข Happy นะคะ เป็นขวดขนาด สี่มิลลิลิตร นะคะ น่ารักฝาสี ส้มๆ กลิ่นจะออกแนวแบบตระกูล citrus นะคะ คือแบบว่ากลิ่นแบบส้มมะนาวน้ำ แล้วก็มีกลิ่นบางเบาของกลีบดอกไม้ West Indian Mandarin Tree Blossom นะคะ ก็เป็นดอกส้มของอินเดียนตะวันตก แล้วก็ตามด้วยกลิ่นทำให้หลงไหลของ Boysenberry Blush Flower ค่ะ หอม หอมมากอ่ะ ชอบ CLINIQUE Happy นะคะ มีทั้งกลิ่นผู้ชายกลิ่นผู้หญิง อันนี้เป็นกลิ่นผู้หญิงนะคะ ขวดน่ารักขนาดกำลังดีที่จะไว้พกในกระเป๋าหรือเอาไว้เดินทางนะคะ ขนาดจริง สามสิบมิลลิลิตร หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ชิ้นต่อไปกรี๊ดอีกแล้วนะคะ CLINIQUE Long Last Gloss Wear Keychain Clear Pink นะคะ เป็นพวงกุญแจ CLINIQUE ตัว C นะคะ ดูมีราคาดูมีน้ำหนักมากเลย แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นกระจกไว้สำหรับส่องได้ด้วยนะคะ แล้วก็ ห้อยลิปกลอส CLINIQUE สี Clear Clearly Pink มาเป็นสีชมพูใสนะคะ ทาทับลิปสติกทำให้ติดทนนาน สีเป็นสีชมพูอ่อนๆแบบนี้ สวยดีค่ะทำให้ปากดูแวววาว สวยสดใส มีสุขภาพดีนะคะ ขนาดจริง ห้ามิลลิลิตร หกร้อยห้าสิบ บาท อันนี้ได้มาขนาดทดลองนะคะ หนึ่งมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็ตัวที่สามของ CLINIQUE นะคะ CLINIQUE Repair Wear Uplifting Firming Cream เป็นครีมบำรุงผิวที่ให้ความชุ่มชื้นในตอนกลางคืนนะคะ ก็จะมีส่วนผสมที่จะช่วยทำให้ผิวเนี่ยเรียบเนียนแล้วก็ยกกระชับด้วย เนื้อครีมเป็นสีขาวๆแบบนี้นะคะ มีกลิ่นนิดๆ ได้มากระปุกใหญ่ใช้ได้เลยนะคะเนี่ย เจ็ดมิลลิลิตร ก็กระปุกเนี้ยน่าจะใช้ได้เป็นเดือนเลยนะคะ ขนาดจริง ห้าสิบมิลลิลิตร สามพันสองร้อย บาท ชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ เป็น oil ล้างหน้าจาก SHU UEMURA Ultime แปด Sublime Beauty Cleansing Oil นะคะ เป็น oil ล้างหน้าที่มีส่วนผสมจากน้ำมันของพืชสมุนไพร แปด ชนิดนะคะ Ultime แล้วก็เลขแปด น่าจะอ่านว่า Ultimate ได้ด้วยนะคะ แบบถ้าเอามาอ่านเร็วๆ ก็เป็น oil ที่ล้างหน้าทำความสะอาดเครื่องสำอางได้อย่างหมดจด แล้วก็บำรุงผิวไปในขั้นตอนเดียวนะคะ ก็นวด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  แล้วก็ใส่น้ำเข้าไปนิดนึงก็จะเป็นน้ำนมแล้วก็ล้างออก เคยได้ยินเกียรติศัพท์ของ oil cleansing oil ของชูอันนี้มานานมากแล้วนะคะ ก็ราคาจริงสูงอยู่ สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร สี่พันห้าร้อย บาท อันนี้ได้มาขนาดซองขนาดทดลองนะคะ สี่มิลลิลิตร ก็ดีมากๆเลยนะคะ ได้ไปทดลองใช้ก่อนจะไปซื้อของจริง หมดแล้วนะคะ ก็มี CLINIQUE สามชิ้นนะคะ ชอบทั้งสามชิ้นเลย สามชิ้นนี้ แล้วก็มี LANCOME อีกสามชิ้นนะคะ เป็นหกชิ้น แล้วก็มี oil ล้างหน้าจากชูนะคะ ก็มีทั้งหมด เจ็ด ชิ้นสำหรับกล่อง PETITE DE BELLE กล่องเปิดตัวเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ก็เป็นอะไรที่ชอบนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าของที่ให้มาเป็นชิ้นเป็นอัน แล้วก็ที่ชอบมากๆ คือตรงที่มันเป็นแบรนด์เนมนะคะ พวงกุญแจก็ชอบน้ำหอมก็ชอบ คือชอบทุกชิ้นเลย ยังไงก็ถ้าเกิดว่าสนใจเนี่ยนะคะ PETITE DE BELLE เนี่ยกล่องละ ห้าร้อยแปดสิบหก บาท ถ้าสมัคร สาม เดือนหรือ หก เดือนเนี่ยก็จะได้ผลิตภัณฑ์เพิ่ม หนึ่ง ชิ้น สอง ชิ้นตามลำดับนะคะ รายละเอียดยังไงเดี๋ยวโกโก้จะใส่ลิงก์เว็บไซต์ไว้ที่ description box ใต้ YouTube นี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณ PETITE DE BELLE ด้วย แล้วก็ยินดีด้วยสำหรับการเปิดตัวใหม่อีกกล่องหนึ่งของเรานะคะ แล้วเราก็จะได้มีตัวเลือกในการเลือก Beauty Box มากขึ้น ชมคลิปนี้แล้วชอบหรือว่ามีความเห็นมีคอมเมนต์ยังไงก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้นะคะ หรือเข้ามาคุยกับโกโก้ได้ที่ facebook dot com slash techyladygogo ค่ะ วันนี้โกโก้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ สวัสดีค่ะ